โอ้โห จบลงไปแล้วนะคะเหมาะสำหรับเทศกาลวันแห่งความรักอย่างนี้จริงๆเลย ไหนขอเชิญสัมภาษณ์หน่อยดีกว่านะคะคุณพ่อคุณลูก เริ่มจากสาวน้อยของเราก่อนดีกว่านะคะชื่ออะไรคะอายุเท่าไหร่
น้องเพลงค่ะ 11 ขวบ
อ๋อ11ขวบเล่นได้ขนาดนี้อ๋อคุณพ่อถามใช่เหรอหนู11ขวบเหรอคะ อ๋อคุณพ่อบอกหนู12ขวบแล้วนะคะโอเคแล้วน้องเพลงเล่นเปียโนมานานหรือยังคะเนี่ยเอ้ยขอโทษค่ะเล่นไวโอลินมานานหรือยังเอ่ย
นานแล้วค่ะ
นานแล้วนะเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่ชื่อเพลงอะไรคะ
ลูกอมค่ะ
ไหนน้องเพลงขยับมาข้างหน้ากับคุณครูหน่อยดีกว่าคราวนี้เรามาสัมภาษณ์คุณพ่อบ้างดีกว่าคุณพ่อชื่ออะไรซ้อมกับน้องยังไงบ้าง
ชื่อณัฐพลนะครับ <coughs> ก็ซ้อมกับน้องนี่อาทิตย์ละวันนะครับ
โหอาทิตย์ละวันเองเหรอคะคุณพ่อนี่อาทิตย์ละวันนี่เล่นคู่กันได้ขนาดนี้
ใช่แต่เขาต้องซ้อมคนเดียวเนี่ยทุกวันนะครับวันละประมาณชั่วโมงนะครับ
อ๋อแต่คือเหมือนประมาณว่าทุกคนก็แยกซ้อมส่วนตัวไปแต่หนึ่งสัปดาห์จะได้เจอกันอย่างน้อยหนึ่งวัน
ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราเห็นไหมคะนี่ก็ถือว่าเป็นคุณพ่อคุณลูกนะคะเอาเพลงมา adapt ใช้นะคะแล้วก็เรามาเล่นด้วยกันโอเคงั้นขอเสียงปรบมือให้พี่นัทกับน้องเพลงด้วยค่ะโอเค จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเหมือนเครื่องดนตรีอะคูสติกฟังสบายๆ